I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แมนซิตี้แมนยูลิเวอร์พูลเชลซีใครรับเยอะสุดเช็คเลยแข้งอูฟู 20 ทีมพรีเมียร์ลีก ใครรับเยอะสุดในแต่ละทีมเปิดก็เหนือ 20 สโมสรในพรีเมียร์ลีกนะครับใครรับเยอะสุดภายในทีมกันบ้างทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลและเชลซีทะลุ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เควิน เดอบรอยน์นะครับกองกลางคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 โดยที่ได้อยู่สัปดาห์ละ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับประมาณ 17.6 ล้านบาทขณะเดียวกันเว็บไซต์คาโปโลจียังเปิดเผยข้อมูลทั้ง 20 สโมสรในศึกพรีเมียร์ลีก มีใครกันบ้างที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดภายในทีมกันบ้างมีดังนี้นะครับ อาร์เซนอลคายไฮสปัตนะครับได้รับอยู่ที่ 280,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์อาร์เซนอลยูริเตลมัน บูบากากามาร่ากามังลองเล่ได้รับอยู่ที่ 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ บอลมัดนะครับเป็นจัสตินไคเวิร์ด 80,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เบรนท์ฟอร์ดนะครับเป็นมี 55,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ไบรตันนะครับอันซูฟาติ 160,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ เบอร์ลี่นะครับแจ็คค็อกจอชบราวฮิล 45,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ เชลซีนะครับไรฮิมสเตอร์ลิง 325,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์คริสตัลพาเลซนะครับเป็นดินแอนเดอร์สันและไมเคิลโอลิเซ่ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เอเวอร์ตันนะครับเป็นจอร์แดนพิตฟอร์ด 125,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ฟูลแลมมีราอูฮิมิเนสได้รับ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ลิเวอร์พูลนะครับเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ลูตันทาวน์เป็นไอเบิร์ตแซมบีลงกองก้า 50,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แมนเชสเตอร์นะครับเป็นเควินเดอบรอยน์ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นกาเซเมโร 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นิวคาสเซิลนะครับเป็นบูโน่กิมาไลส์ 160,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นดิวักโอริกี้ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เชฟยูไนเต็ดนะครับเป็นเรียนบรูสเตอร์ 35,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์สเปอร์เป็นซอนฮึงมิน 190,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เวสต์แฮมเป็นลูคัสปาเกต้า 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และบูมแฮมตันวันเดอร์เป็นปาโบซาราเบีย 90,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะจ๊ะโอ้โหนี่นะครับนักเตะที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดแต่ละทีมในศึกพรีเมียร์ลีกนะฮะ หงแรงแทนโมประธานบิลบาหวังวิลเลียมไม่ย้ายหนีไปไหน จอห์นอูริอาเต้นะครับประธานสโมสรแอตเลติกบิลเบาในศึกลาลีกาสเปนหวังว่านิโก้วิลเลียมจะต่อสัญญาใหม่หลังเจ้าตัวถูกนำไปเชื่อมโยงในฐานะตัวแทนของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ก็น่าชาวสเปนรายนี้มีสัญญาผูกมัดกับบิลเบาจนถึงปี 2006 แต่การนั้นก็ไม่ได้เป็นการการันตีว่าแข้งลูกหม้อรายนี้จะไม่ย้ายทีมไปไหนหลังได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลรวมถึงบาร์เซโลนาทีมดังของประเทศอีกด้วยเราเชื่อว่านิโคจะพบว่าโปรเจกต์นี้มีความน่าสนใจและเราก็คิดว่ามันเป็นเช่นนั้นอุริอาเต้กล่าวครอบครัวของเขาจงรักภักดีต่อแอตแลนติกมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในอาชีพของเขาสำหรับข่าวลือที่เป็นไปได้เรายังไม่รู้มันเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นซ้ำๆมากเรื่องสตาร์ดังที่จะย้ายหนีบิลเบา แต่เราก็มีความอุ่นใจเราต้องการโปรเจกต์ที่น่าสนใจสำหรับนิโก้และผู้เล่นคนอื่นๆเช่นเดียวกันกับเด็กสร้างคนอื่นอูไนโกเมสที่เราต่อสัญญาในสัปดาห์นี้จนถึงปี 2028 แต่ผมก็มองว่านิโก้วิลเลียมจะไม่ย้ายไปไหนและจะต่อสัญญาฉบับใหม่เพื่อการท่าลิเวอร์พูล นายใหญ่ดันดีไม่กังวลหงจะเรียกเบ็คคืนทีมช่วงร็อบโบเดียง โทนี่ด็อกเฮอร์ตี้นะครับนายใหญ่ของดันดีภายในทีมสกอตแลนด์ไม่ได้รู้สึกกังวลที่จะถูกลิเวอร์พูลเรียกตัวโอเวนเบ็คแบ็กซ้ายดาวรุ่งกลับคืนสู่ทีมหลังจากอาการบาดเจ็บของแอนดี้โรเบอร์สันเพราะเขารู้อยู่แล้วว่ามันเกิดขึ้นได้เสมอถ้าหากนักเตะทำได้ดี ลิเวอร์พูลปล่อยตัวดาวรุ่งชาวเวลให้ดันดียืมตัวเป็นระยะเวลา1ฤดูกาลแต่จากสถานการณ์ที่โรโบมีอาการบาดเจ็บหัวไหล่มีสิทธิ์พักยาวถึง3เดือนนั้นก็ทำให้ลิเวอร์พูลอาจพิจารณาดึงเบ็คกลับคืนสู่ทีมก่อนกำหนดเพื่อมาเป็นยางอะไหล่ทดแทนของคอสตาสการ์ดในระหว่างนี้ อย่างไรก็ดีนะครับด็อกเฮอร์ตี้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าคุณย่อมต้องดูพัฒนาการของทุกคนมันคือแนวทางในการทำงานของนักเตะที่ถูกปล่อยยืมตัวมานายใหญ่ของดันดีกล่าว คุณให้พวกเขาอยู่ในจุดที่ได้แสดงออกอย่างดีมันดีสำหรับพวกเขาและก็ดีสำหรับสโมสรดันดีอีกด้วย และถ้าพวกเขาทำได้ดีแน่นอนว่ามันก็ย่อมถูกดึงดูดความสนใจจากสโมสรต้นสังกัดจริงๆหรือที่อื่นๆแต่ผมก็ไม่ได้กังวลเกี่ยวกับมันมันคือสิ่งที่ผมรู้อยู่แล้วว่ามันเกิดขึ้นได้โอเว่นกำลังทำได้ดีและยอดเยี่ยมและได้รับการจดจำในระดับชาติอีกด้วยมันไม่น่าแปลกใจเลยถ้าผู้คนพูดถึงเขากันแต่เขาก็ยังเป็นเด็กที่ติดดินมากๆอีกด้วยและเป็นที่ชื่นชอบมากๆที่นี่ผมคิดว่าเขากำลังสนุกกับการเล่นที่นี่ในด้านของฟุตบอลและมีความสนิทสนมกับเพื่อนร่วมทีมในห้องแต่งตัวอีกด้วย สำหรับโอเว่นเบ็คในเวลานี้ลงเล่นกับดันดีไปแล้ว10 เกมในทุกรายการทำไปได้1แอสซิสต์ด้วยกันนะครับ ก็มีโอกาสที่จะดึงตัวกลับคืนสู่ทีมลิเวอร์พูลเพื่อเป็นอย่างอะไรให้กับคอสตาสมิการนะครับ หงสู้ต่อไหมประธานฟิออไม่ต้องการขายกอนซาเลส กาโชตาเดโลสปอร์ตสื่อในอิตาลีรายงานมาว่าโรโค คอมมิโซประธานสโมสรม่วงมหาการฟิออเรนติน่าจะไม่ขายนิโคลัส กอนซาเลสปีกตัวเก่งออกจากเทียมไม่ว่าจะตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมหรือซัมเมอร์ปี 2024 หลังผ่านมาแข่งอาร์เจนตินารายนี้ฟอร์มเด่นจนถูกเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลกอนซาเลสยิงไปแล้ว 5 ประตูจาก 7 เกมในศึกกัลโชเซอิตาลีและเป็น 7 ประตูจาก 11 เกมรวมทุกรายการให้กับลาวิโอลาในช่วงต้นฤดูกาล 2013-2014 เป็นการตอกย้ำความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกโดยมีลิเวอร์พูลรวมอยู่ด้วยที่อยากจะได้ตัวปีกในวัย 25 ปีมาตั้งแต่ตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้ว คอมมิโซตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอจากสโมสรในพรีเมียร์ลีกแม้กอนซาเลสอยู่ในช่วงค้นหาฟอร์มเก่งหลังจากบาดเจ็บพักไปนาน และทำให้พลาดการไปเล่นในศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์เมื่อปลายปีที่แล้วซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพราะตอนนี้ค่าตัวของปีกอาร์เจนตินาพุ่งกระฉูดตามผลงานฟิออเรนติน่าจ่ายเงิน 27 ล้านยูโรซื้อกอนซาเลสมาจากสตุตการ์ดในช่วงซัมเมอร์ปี 2021 และตอนนี้ค่าตัวก็พุ่งทะลุ 2 เท่าไปแล้วแต่คอมมิโซก็ยังไม่คิดที่จะขายในปี 2024 อยู่ดีและยังคงอุ่นใจได้จากสัญญาที่มีอยู่ยาวๆจนถึงปี 2028 ลูมอท็อฟฟี่ไม่จบนะครับอัดเป่าเป่าเข้าข้างหงแดงนัดเสมอที่แอนฟิลด์ ไมเคิลบอลนะครับอดีตกองหลังลูกหม้อของเอเวอร์ตันออกมาตำหนิการตัดสินผู้ตัดสินในจังหวะ 50-50 จากเกมเมอร์ซีไซด์เดร์บี้แมตช์ ว่ามักจะเข้าทางลิเวอร์พูลอยู่เสมอซึ่งมันก็เป็นแบบนี้มาตลอดในการเล่นที่แอนฟิลด์เกมนี้ลิเวอร์พูลชนะเอเวอร์ตันที่เหลือ 10 คนไป 2-0 โดยอาชิริยังกองหลังทีมเยือนโดนไล่ออกตั้งแต่นาทีที่ 37 ผมยังรู้สึกหงุดหงิดกับความพ่ายแพ้ในเกมเมอร์ซีไซด์ในวันเสาร์ ไมเคิลบอลกล่าวในลิเวอร์พูลเอโคคุณรู้อยู่แล้วว่ามันยากเมื่อคุณไปเยือนแอนฟิลด์ประวัติศาสตร์มันแสดงให้สิ่งนั้นแม้ว่าย้อนกลับไปในช่วงที่พวกเราเอเวอร์ตันอยู่ระดับท็อปในวงการฟุตบอลในช่วงยุค 90 มันก็ยังเป็นสถานที่ที่ยากที่จะไปเยือนไม่ว่าคุณจะมุ่งหน้าไปที่นั่นด้วยความหวังว่าคุณจะสามารถสู้รบและมีโชคบ้างก็ตามที่ดูเหมือนว่าเราไม่เคยได้รับการตัดสินที่เข้าข้างที่แอนฟิลด์และนักเตะของเราอาจจะรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้วแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ถูกต้องในการตัดสินใจใดๆก็ตามแบบ 50-50 ในระหว่างดาร์บี้แมตช์มันเข้าทางลิเวอร์พูลหมดและดูเหมือนว่ามันจะเกิดขึ้นมานานหลายปีแล้วคุณยกมือถ้าคุณพ่ายแพ้อย่างยุติธรรมแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่เป็นเช่นนั้นเพราะผู้ตัดสินเป็นปัจจัยสำคัญ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ 25 ตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
To run on into and disappear.